เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆ ราคาเบานะครับผม คลิปนี้เป็น Toyota Corona นะครับผม Toyota ท้ายโด่งนะครับ รถสวยๆเลยนะครับผม เกียร์ออโต้ เครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ ภาษี หกห้า นะครับผม ราคาคุ้มค่าน่าใช้นะครับ เล่มเอกสารมีให้ครบๆเลยครับผม พิกัดดูรถคันนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับผม สนใจก็ลองเข้าไปดูได้นะครับ คันนี้ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะครับผม เครื่อง สองพัน เกียร์ออโต้นะครับ โดยรวมแล้วก็ยังสวยงามนะครับผม สีก็ยังเงางาม ก็อาจจะมีตำหนิริ้วรอยบ้างนะครับ ภายในยังสวยอยู่เลยนะครับผม เป็นเบาะผ้าครับ สวยๆไม่ขาดนะครับ เกียร์ออโต้ครับผม มีเครื่องเล่นเสียงนะครับ เบาะสวยทั้งหน้าหลังเลยครับ หน้าต่างไฟฟ้าสี่บานครับผม แผงประตูสะอาดสะอาดไม่มีแตกหักนะครับ สติกเกอร์เดิมโรงงานยังอยู่เลยนะครับผม เลขเครื่องเลขตัวถังนะครับ ตะเข็บข้างซ้ายขวาเดิมๆนะครับ ไม่มีรอยชนหนักนะครับผม น็อตกระโปรงนะครับ หน้าสวยหลังสวยครับคันนี้ ถ้าสนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเคยครับผม ถ้าหาไม่เจอสามารถคลิกที่ชื่อคลิปได้เลยนะครับ เบอร์โทรรายละเอียดต่างๆจะเด้งขึ้นมานะครับ เป็นหน้าต่างไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยครับคันนี้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ